สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่ปานาอาสบายดีเบิดกันสุขุสุคนสมองสุบอนทุกคนเอ้ย มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะกับบ่าวขวัญทุกคนเอ้ย อยู่ที่บ้านดอนยานุ่งมื้อนี้อดใจบ่ไหวทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
หอบมาหาลูกชายถึงที่ คิดฮอดว่าคีมแห้งทุกคนเอ้ย อืม บ่ได้เห็นสองมื้ออยู่บ่ได้ คีมเอ้ย ลูกหล่า เจ้าเห็นยังลูก พูน กำลังเล่นทุกคน มื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่ยายก็ เดินทางเนาะเดินทางมากับประมาณ สี่ชั่วโมงทุกคนเอ้ยเพื่อสิฮอด ก็ซื้อขนมจีนมาฝากเพิ่นเนาะทุกคน ซื้อเอาขนมจีนมาฝากเพิ่น กินข้าวกับหยังน้องหมวย เพิ่นก็
แกงปลา
ต้อนรับด้วย เมนูเอาให้ เพิ่นเบิ่งนะฮะ แกงปลาทุกคนเลย
แกงปลาบูปลาคอ
แกงปลาบู
โอ้ยลูกน่ะไปอีกแล้ว พี่ มานั่งพี่ลูก
นี่ลูกนี่ เฮีย
อุ้มลูกมานั่งพี่
นี่ลูกนี่นี่ สบายดีสบายดีมากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวนำบ่าวคอนเด้อ อยู่ที่บ้านดอนยานุ
บ่พอกันสองมื้อก็มานั่งจนนั่งตักเจ้าทุกคน
อืม
ลูกกับเมียมาดำหน้าซอย พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าสองมื้อ หอมน้ำลัง นั่นเป็นลูกลูกชายก็ถือเป็นลูกชายทุกคนเลย แมวแมว
ลมแห้งขนาด โอ้ยอย่าเห็นจังซั่นลูกอย่าเห็นจังซั่น บ่ลูกบ่ จะดื้อบ่ลูก เอ้า หากว่าสิมาดำหน้าซอยอันพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าแหน่เนาะทุกคน โทรหาน้องมวยบ้านนี่ว่าบ่ทันแล้วบ่ได้อัน บ่ได้เพราะให้ว่าซั่นอันก้ามันถอนยากเพิ่นว่า
โอ้โอ้ลูกรัก ปะจี ดื้อแห้งวะพิม อยู่ใช้กับดื้อ
นี่ลูก มื้อนี้เพิ่นว่า มาถอนก้าเนาะทุกคนเนาะมาถอนก้าซอย อันพ่อตากับแม่ยายมื้อนี้จักสิได้จักมัด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าแล้งนะทุกคนเนาะบ้านเฮากับหน้าปังนั่นแหละ
ใส่บ่วงอยู่นะอันนั้นมันจะมันเปียก
ไป
อยู่ห่าง
เลือกนี่นี่นี่เลือก เดือดลูก ดื้อขนาดทุกคนเลย
ขอโทษนะทุกคน ส้นแห้งอะไรว่าครีมหน่อยนี่
เฮ้ยต้องเอาของเล่นมันเพิ่นทุกคน
เห็นบ่
นี่ลูกนี่นี่นี่
นี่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  เพลงลายเนี่ย มันอยู่ทางหลังเจ้า เดินลงไป ตีกองมันลูก
แล้วก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อลูกชายดื้อทุกคนเลย
แต่เก่าบ้านน้องมวยหากิน บ่อึดแต่แนวกินทุกคน เฮ้ยเนี่ยนะหากินยาก
ยังลูก เฮ้ย มาเอา
มื้อนี้ก็พอน้องมวยว่าบ่ให้ออกหน้าทุกคนลุ่มล่ม แต่ก็เฮาก็สิออกเนาะพาบ่าวควันเพิ่นออกไปหน้าพุ่นแหละแต่ก็สิให้แม่ อุ้มเข้ามา
ทางลูกกาทางดำหน้าบ่มือเนี่ย หึ หรือว่าลูกอย่างเดียว
ดำมันหมด ดำมันหมดกะลกมือนะอย่ามันเหี่ยว เพราะว่าโลกกะบ่ได้มัดเด้ เฮาโลกกะเฮาโลกใส่กระถางทุกคนอย่ามันแห้ง ดีเลยทุกคน
ลมมาสุนี่นะทุกคนเนาะเที่ยงเที่ยงอันหน้าบักควันน่ะไปเบิดเลยทุกคนเอ้ย สังกะสีน่ะเปิดไปเบิดเลย
ผู้พาไปกันมันไปบ่
หึ
เที่ยงผู้อื่นมันไปบ่
บ่ ว่าจะเที่ยงเฮาคนเดียวสังกะสีตกอยู่พี่ ติดหวยพี่
มันก็ลมแห้งปานนั้นคือจะมีบาป่าบาง
หืม ยังกะฮักเบิด แห้งมาสิแห้ง แมวอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ น้องน้องน้อง แม่มาใช้อีก
อืม เขาเขา
เอามึงลูกขับพุด ตำจริงๆสะใจครับ
มันจะบ่แม่นที่คำนะบ่นี่
ใกล้แล้วครับ โอ้ยอิงพอ
เขาเออเขาขอลูก มืออื่นก่อน
อย่าให้ลูก
ดำดำเยอะ จะปะปะก่อน
มันแข็งบ่ ลำถี่แล้ววะ
แมว
มามามา
แมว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  นอนยามกลางคืนนั่นบ่ได้ตีงนี่
อยู่เป็นนะบ่
เมื่อคืนนี่แหละพอฝนโทรหาฝนไห้ทุกคนลุกมาไห้กลางคืน
ให้บ่
อืม
เออเฮ้ยอายบ่ลูก หล่ะอายบ่ลูกบ่ อืมอืม บ่ได้เห็นกันสามมื้อทุกคนเลย เหมือนเหมือนบ่ได้เห็นกันสามปี <laughs> กินฮอดแห้ง ฮอดลูกชายแห้ง บ่ลูก
นอนลูกชาย
ตื่น บ่ลูกบ่ เอ๊บ ลาเล่นบ่ลูกโอ้ยลุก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  นั่งเอา แม่ยายเพิ่นเลี้ยงแมวหลายทุกคนเอ้ย
แมวแมวแมว มุกร้อยขันมันน่ะเกือบตาย ขึ้นไปอยู่มันกระโตโลด มือหนึ่งบีบคอมือหนึ่งข่มโขนไว้ มันไปบ่ได้ <laughs> มันนี้วันผิดแต่ว่าเนาะ
แม่น
หอยเชอรี่น่ะหลายหลาย
ไม่ใช่
น่า
เอาละพ่อแม่พี่น้อง
โลกะมันนั่งก็แม่น
บ่าวขวัญสิลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะสิไปอั่น พาไปโลกาเนาะทุกคนเนาะโลกา แต่ว่าก็คิดง้อแนวหนึ่งเนาะทุกคนมันลมมันหนาวแหละ <laughs> พบกันโอกาสหน้าสบายดีลูกชายก็มาก็เห็นพื้นทุกคนเอ้ย เห็นพ่อแล้วก็โอ้ยพื้น ดีใจ พบกันโอกาสหน้าทุกคนสบายดี